กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะ วันนี้นะครับจะมาคำนวณนะครับลาวมาแล้วงวดประจำวันที่8นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ2564นะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันจันทร์นะฮะ ก็วันเสาร์ ศุกร์เสาร์ศุกร์ลงไหม ศุกร์ลงเลขหรือเปล่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงขออภัยด้วยนะฮะหรือว่าเสาร์อาทิตย์2วัน นะครับมาวันจันทร์พร้อมกันแล้วกับลาวมาแล้วนะฮะ งวดประจำวันที่8นี้ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันไว้ฮะที่สำคัญไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เตรียมปากกาเตรียมกระดาษ เตรียมสมุดมาเลยนะฮะ จะมาคำนวณนะครับลาวมาแล้วเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งลาวพัฒนาเท่านั้นนะฮะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลย นะครับผม พร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วก็เรามารับชมกันเลยนะครับ นะฮะ นะครับงวดประจำวันที่8นะครับ เดือนเดี๋ยวแป๊บนึงเห็นกันไหมเห็นนะ วันที่8นะครับเดือนพฤศจิกายนนะฮะ2564นะครับผม ลาวมาแล้วเด่น7รอง8เน้น76 73 79รอง87 89 82กัน72 83 9 7 6 4 7 3 2 8 3นะครับการคำนวณนะฮะลาวมาแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ วันนี้มีลาวมาแล้วลาวพัฒนามีหวยฮานอยด้วยนะครับจะลงให้รับชมทั้งหมดนะฮะอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆกันด้วยครับนะช่วงนี้ไปไหนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับอากาศเปลี่ยนแล้วนะครับปลายฝนต้นหนาวกันแล้วนะครับมีแผนไปท่องเที่ยวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยบอกกันไว้ได้ครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ